สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงรายเดือนนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ จะทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading นะคะ ฉะนั้นบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันคือการทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ คนมาดูอาจารย์มากมายนะคะ ฉะนั้นมันไม่สามารถตรงได้ทุกท่านอยู่แล้วนะคะฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้นนะคะ สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวเราหรือตัวคุณนั่นเองนะคะ เป็นคนที่กำหนดดวงชะตานะคะ ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นขอให้ดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบดูพวก Pick a Card Pick a Stone ที่เป็นแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ มีร่วม 300 เกือบ 400 episode แล้วนะคะ ส่วน KFS Extra นะคะ ถ้าใครอยากเห็นหน้าอาจารย์บ้างนะคะ เป็น Pick a Card timeless เหมือนกัน ก็สามารถไปดู playlist ที่อาจารย์แปะไว้ใต้ description ได้เลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าเราเริ่มไปดูดวงรายเดือนกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะเรามาเริ่มกันเลย ราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ Concentration Spiritual Quest The Wheel of Fortune The Chariot Ten of Wands Four of Swords Five of Cups King of Pentacles Eight of Cups Four of Pentacles Two of Wands Five of Pentacles Eight of Swords and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Eight of Pentacles พลังงานที่อาจารย์เห็นโดยภาพรวม พลังงานมันเป็นคำว่า คือเป็นคำเตือนเลยแล้วกัน ก็คือระวังเรื่องอารมณ์ของเรา บางทีบางครั้งอารมณ์ของเรามันจะค่อนข้างสวิง สิ่งเหล่านี้ต้องปรับนะคะ ไม่ใช่บอกโอ้จริงค่ะอาจารย์แต่ไม่คิดจะปรับไม่ได้นะคะ คือมันจะทำให้คุณเองไม่มีความสุขค่ะ ที่อาจารย์กลัวก็คือบางทีบางครั้งพออารมณ์เราสวิง หรือว่าบางทีบางคนอาจจะแปลว่าไม่ได้สวิงกับใคร ทะเลาะกับตัวเอง <laughs> หรือว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าหม่นหมองใจเครียดนะคะหรือว่าไม่เป็นความสุขที่มันเกิดขึ้นในใจของเราพยายามสลัดมันทิ้งให้ได้หรือว่าไปทำอย่างอื่นหรือว่าขอคำปรึกษาหรือว่าเสพสื่อที่เป็นด้านบวก เป็นแรงกายแรงใจให้กับเรานะคะบางท่านอาจจะดูช่องของกิ่งฟ้าก็ได้นะคะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณเอง จะต้องควบคุมมันให้ได้ด้วยสติสัมปชัญญะของตัวเราหรือสติปัญญาของตัวเรานั่นแหละ แล้วมันจะดีขึ้นเองอย่าให้พลังงานด้านลบเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรามันจะบล็อกพลังงานที่ดีที่มันจะเข้ามาหาตัวคุณนะคะอันนี้ก็เป็นคำเตือนละกันที่เหลือก็อยู่ที่การปฏิบัติของตัวเราเองแต่ถ้าบางท่านบอกว่าอาจารย์คะหนูเป็นคนอารมณ์ดีควบคุมสถานการณ์ได้มีสติอาจารย์ดีใจด้วยว่าเราเป็นคนที่อยู่เหนือดวงหรือว่าเป็นคนที่มีสตินะคะหรือว่าเราเองอาจจะรับมือมาหลากหลายแบบแล้วก็ถือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนอะไรเราก็เป็นได้ทำให้เราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นหรือว่าเข้าใจ มองมุมในชีวิตของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่อีกมุมนึงมันแปลได้เหมือนกันว่าเราเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือใครบางคนหรือมีคนมาช่วยเหลือเราเพราะพลังงานขึ้นคำว่าการเกื้อหนุนการหนุนนำการช่วยเหลือซึ่งกันและกันถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ พลังงานของบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเดินทางเยอะหรือชีพจรลงเท้าเยอะหรือว่าใช้โลกออนไลน์ในการเดินทางก็เป็นได้หมายถึงว่า ใช้สื่อออนไลน์เยอะมากมายในการสื่อสารติดต่อการเจรจาต่างๆนะคะบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย อยากที่จะไปท่องเที่ยวอยากที่จะพักผ่อนบางท่านอาจจะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศบางท่านอาจจะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นเป็นได้หมดเลยหรือว่าคนละจังหวัดก็เป็นได้นะคะพลังงานขึ้นคำว่าการขยับขยายการเริ่มต้นสิ่งใหม่การมีอะไรเพิ่มพูนเพิ่มเติมการเรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมประสบการณ์มากความสามารถเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม พลังงานขึ้นคำว่าการก้าวกระโดดในชีวิตก็เป็นได้บางท่านอาจจะแปลว่ามี ตำแหน่งที่ดีขึ้นได้รับงาน หรือว่าได้รับการมอบหมายงานหรือว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของคุณตอนนี้มีคนจับจ้องหรือว่ามีคนเล็งเห็นคุณค่าของผลงานของคุณก็เป็นได้แต่มันต้องผ่านกระบวนการ process ของคำว่าพยายามเหนื่อยหนักมาก่อนที่จะได้ดีหรือว่าบางท่านตอนนี้กำลังที่จะเหนื่อยกำลังที่จะทำอะไรบางอย่างเหนื่อยก่อนในตอนนี้สบายในวันหน้าหรือว่าวางแผนทำอะไรบางอย่างแล้วดีขึ้นในวันหน้าก็เป็นได้ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้คุณสู้ๆมากๆนะคะมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งละค่ะไม่มีใครแบบ perfect 100% หรอกคุณจะให้ชีวิตของคุณโอ้ยดีเลิศประเสริฐศรีทุกๆวันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นความสุขไม่ได้อยู่กับเราทุกวันความทุกข์ก็เช่นเดียวกันฉะนั้นขอให้คุณสู้ๆและอดทนต่อไปนะคะเพราะพลังงานของคุณมันเป็นแค่คำว่าช่วงจังหวะการเปลี่ยนแปลงเป็นช่วงจังหวะของการทดสอบหรือได้รับบททดสอบได้รับบทเรียนก็เป็นได้นะคะบางท่านเนี่ยโดดเด่นในเรื่องภาษาโดดเด่นเรื่องต่างประเทศสื่อออนไลน์ต่างๆเด่นมากๆนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่าช่วงนี้การเจรจาวาทศิลป์ของคุณค่อนข้างไปได้ดีแต่ในเวลาเดียวกันพูดผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เหมือนกันฉะนั้นให้คิดก่อนพูดพิมพ์แชทคุยโพสต์ทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารคุณเด่นจริง แต่ต้องคิดก่อนที่จะทำอะไรก่อน จะได้ไม่มีปัญหาอะไรตามมาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือบางท่านอาจจะแปลว่าการออกจากบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ออกจากงานที่รู้สึกว่าอ่ะมันไม่ใช่สำหรับเราและออกจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกไม่โอเค ออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีมันไม่ใช่ หรือว่าตอนนี้ต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเอง หรือว่าได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ มีอะไรที่ท้าทาย challenge ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยเป็นเหมือนการเดินออกมาจากอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะคะ หรือว่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันสดใสและสวยงามมากขึ้นกว่าเดิม อาจารย์ยังเชื่อนะคะว่ามันเป็นคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณนะ แต่แค่ว่าคุณเองต้องสู้เท่านั้นเอง เหนื่อยนิดหน่อย แต่เป็นเรื่องปกติที่คนเราเองจะต้องเหนื่อยบ้างนะคะ ฉะนั้นขอสู้ๆ ขอให้เป็นกำลังใจให้สุดๆเลยทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณทำอะไรในช่วงนี้ขอให้คุณตั้งใจพยายาม มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ และได้ดีจากความตั้งใจและพยายามของคุณ ความตั้งใจและความพยายามของคุณจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นความสำเร็จที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากความตั้งใจและอดทนของตัวเราล้วนๆเลย แล้วคุณจะภูมิใจมากๆว่าคุณผ่านมาได้หลากหลายยกมากๆ ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ เขาเรียกว่า น็อกเอาท์ใช่ไหมคะ <laughs> เขาเรียกกัน <laughs> คือประสบความสำเร็จและได้ดีแล้วก็สามารถฝ่าฟันกับทุกอุปสรรคมาได้ ด้วยความบากบั่นและตั้งใจของตัวคุณเอง คุณจงภูมิใจในตัวเองเถอะนะคะแต่ถ้าใครรู้สึกขี้เกียจอยู่จงกลับมาฮึดสู้ให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียนการหาเงินและอื่นๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้ให้เรามาระวังนะคะ ในเรื่องคำว่า คนใกล้ตัว คือหมายถึงว่าอย่าไปมีปากเสียง อย่าไปมีปัญหา มันจะเป็นปัญหาลามทุ่งได้นะคะ ฉะนั้นให้คิดก่อนพูดเยอะๆ อย่างที่อาจารย์เตือนไปตอนต้นนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นอาจารย์มองว่า คือไอ้เรื่องความที่ความเหนื่อยนะของคุณเนี่ยมันมาพร้อมคำว่าได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะ มีโอกาสที่จะได้เงินมาดี หรือว่าเงินของคุณอาจจะมีการพัฒนาขึ้น หรือการเงินของคุณฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ มันแปลว่าจบจากสิ่งเดิม สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วก็มีโอกาสที่จะดึงดูดสิ่งที่ใช่ หรือสิ่งที่ดีเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะคะ ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้น Temperance Six of Wands นะคะ Page of Pentacles ขึ้นมา Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจริงๆนะคะ เรื่องการงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย หรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ หรือว่าการงานของคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ บางท่านอาจจะแปลว่าธุรกิจขยาย หรือว่าเปลี่ยนแนวทางธุรกิจ เปลี่ยนแนวทางการตลาดก็ได้ เราจะได้ดีมากยิ่งขึ้น มีการช่วยเหลือจริงๆด้วยนะ เราช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือเรา หรือเราเองอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเยอะ หรือมีคนมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับเราก็ได้ โดยภาพรวมคือมีการสนับสนุน มีการหนุนนำ มีเหมือน ถ้าใครเป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ อาจารย์พูดเลยว่าเหมือนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ มีอะไรบางอย่างช่วยหนุนนำและช่วยเหลือเรา โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ เดี๋ยวสิ่งต่างๆมันจะมาช่วยเหลือเราเองนะคะ แล้วก็รวมถึงสถานการณ์ต่างๆ บุคคลต่างๆ อาจจะมาช่วยเหลือเราก็เป็นได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณขึ้นคำว่า คุณเองถ้าคิดจะทำงานที่อื่นทำงานที่ใหม่ขอให้ที่ใหม่รับคุณก่อนแล้วคุณค่อยไปมันมีโอกาสแบบไปทำงานที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้บางท่านอาจจะแปลว่าออกจากงานประจำไปทำอาชีพเสริมอาชีพของคุณกลายเป็นอาชีพหลักหรือธุรกิจหลักของคุณก็เป็นได้หรือว่าช่วงนี้คุณกำลังหาไอเดียหา inspiration หาแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆใหม่ๆในเชิงทางธุรกิจก็เป็นได้สามารถทำได้นะคะดีมากๆด้วยใครที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกงานอีเวนต์จะดีขึ้นหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องอสังหา เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการเดินทางการไม่อยู่ติดกับที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นเทคโนโลยีความทันสมัยสื่อออนไลน์จะโดดเด่นหรือเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องหมอแพทย์พยาบาลหมอแพทย์พยาบาลหรือเป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นต่างๆนะคะเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวโยงกับ เรื่องความเชื่อต่างๆหรือเป็นแปลได้อีกหนึ่งอย่างอันนี้คือพูดเสริมเข้ามาเลยบางท่านอาจจะมีการบูชาอะไรบางอย่างเข้ามาในบ้านนะคะฉะนั้นก็ดูดีๆด้วยละกันนะคะคือถ้าเรามั่นใจว่าเราบูชามาจากแหล่งที่ใช่แหล่งที่ดีก็โอเคเท่านั้นเองก็คือแค่เป็นคำเตือนเฉยๆว่าดูดีๆละกันว่าคุณรับมาจากที่ไหนอะไรยังไงไว้ใจได้หรือเปล่านะคะแต่มันมีโอกาสที่บางท่านอาจจะได้ของบูชามาก็เป็นได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้ บางท่านอาจจะแปลว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอาจารย์เห็นประมาณนี้นะคะที่พลังงานมันขึ้นมานะ แล้วก็ถัดไป ช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องทำงานค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะต้องดูแลคนเยอะหรือว่าอาจจะแปลว่าตัวเราเองอาจจะใหม่ต้องมีคนมา take care ดูแลสอนงานเราก็ได้หรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องไปดูแล take care เขาก็เป็นได้แต่โดยภาพรวมมันมีการหนุนนำเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณเองทำงานด้วยคำว่า ทำงานด้วยใจทำงานด้วยความ มีความสุขนิดนึงอะคือไม่ใช่ว่าแบบทุกข์ใจไปทำงานเหมือนซอมบี้ทุกๆวันน่ะมันเหมือนว่าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วนะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าทำงานแล้วมันเหนื่อยหน่อยแต่มันโอเคเพื่อนร่วมงานหรือหลายๆอย่างมันโอเคมันคือยังต่อสู้ไหวเนาะถ้าในมุมจุดนั้นเนี่ยอาจารย์ยังมองว่าคุณยังมีรอบๆข้างที่โอเคอยู่ไปต่อได้แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าสถานการณ์ต่างๆรอบๆด้านไม่ใช่แล้ว เหมือนกำลังที่จะคิดทำอะไรใหม่ๆแล้วแหละอาจารย์เลยเห็นว่ามันเหมือนกำลังที่จะหาแสงสว่างหาอะไรที่มันเป็นมุมที่คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นหรือว่าอะไรที่มันใช่มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณพยายามต่อไปแล้วอาจารย์เชื่อว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือได้ว่ามีโอกาสได้ดีอะค่ะประมาณนี้นะคะแล้วพลังงานก็ขึ้นคำว่า บางท่านอาจจะมีการ ไป แต่ถ้ามองมุมหนึ่งนะถ้ามันมองได้ว่าคุณอาจจะได้รับรางวัลก็ได้นะเพราะว่าพลังงานยังขึ้นคำว่ามีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานของคุณได้รับรางวัลได้รับความชื่นชมหรือว่ามีความแบบเหมือนเป็นหนึ่งว่าพนักงานดีเด่นหรือว่าคุณเองในเรื่องการทำงานค่อนข้างที่จะ เหมือนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจนกระทั่ง คนอาจจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะมันมาถูกทางแล้วหรือว่าทำได้ดีแล้วมีได้รับคำชื่นชมมากกว่าคำว่าละกันประมาณนี้นะคะเป็นคำชื่นชม compliment เลยอะประมาณนี้นะคะคือ เหมือนได้รับคำชมทำให้เรามีแรงต่อสู้ต่อไปฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะคะอาจารย์เชื่อว่าหลายๆอย่างอ่ะมันกำลังจะดีขึ้นแต่แค่ว่าขอให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่อย่าขี้เกียจเท่านั้นเองค่ะโอเคถือว่าเป็นในแนวทางที่ดีนะถือว่าใช้ได้มากๆด้วยนะคะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมต่างๆก็โอเคนะตึกอาคารบ้านเรือนอะไรพวกนี้ก็โอเคนะคะหรือว่าซ่อมรถอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอู่รถอะไรเงี้ยใช้ได้อยู่นะคะสำหรับ การเรียน ไพ่ขึ้นแค่ว่าคำว่าอ่านหนังสือเลยแหละอ่านหนังสือการศึกษาเล่าเรียนการมองหาลู่ทางใหม่ๆได้ดีมากเรื่องการเรียนโอเคมากๆแค่ว่าอย่าอ่านตามอารมณ์นะคะหมายถึงว่าบางคนบอกว่าอาจารย์คะขี้เกียจค่ะจบไม่เอาเลยแต่ในใจอยากประสบความสำเร็จมากๆมันก็ไม่ได้ฉะนั้นถ้าอยากประสบความสำเร็จมากๆอย่าไปตามอารมณ์คือถ้าเรารู้ว่าจริงๆเราอ่านเยอะเรามีโอกาสที่จะได้ความรู้เยอะก็จงทำซะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่ามีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มถ้าคิดว่าเรียนเสริมเรียนเพิ่มแล้วเราจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นก็ทำเถอะนะคะคือจงลงมือทำอะประมาณนี้อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความคิดแล้วก็หลุดลอยไป บางท่านจะแพลนเรียนต่ออะไรก็ลองหาลู่ทางดีๆเท่านั้นเองจะไปต่อต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปก็ลองมองหาลู่ทางกันว่ากันไปจะเรียนอยู่ที่ไทยหรือต่างประเทศอะไรก็ว่ากันไปดีทั้งหมดดีมากๆด้วยนะคะในเรื่องการเรียนของคุณแต่แค่ว่าบางท่านอาจจะแปลว่าต้องอ่านซ้ำๆย้ำๆเดิมๆนะคะมันอาจจะมีความน่าเบื่อบ้างแต่ก็คือพักผ่อนพักสมองบ้างบางครั้งแล้วก็กลับมาลุยต่ออาจารย์ยังเชื่อนะคะว่าเรื่องการเรียนของคุณกำลังที่จะได้ดีหรือไปได้ดีหรือว่าอนาคตมีโอกาสที่จะการเรียนของคุณโอเคขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะเจอช่องทางในการเรียนที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะโดยภาพรวมคือโอเคมากๆนะโอเคสำหรับเรื่อง การเงินของคุณ The Strength ขึ้นมา King ขออภัยค่ะ Nine of Wands Nine of Swords นะคะ Page of Cups The World King of Swords การเงินของคุณน่ะจริงๆแล้วโอเคอยู่ในระดับหนึ่งแต่แค่ว่ามันจะหมดไปกับเรื่องคำว่าบริวารบริวารนี่เป็นได้ทั้งบุตรหลานนะคะหรือว่าลูกน้องหรือว่าน้องหมาน้องแมวยังได้เลยนะคะหมดเงินไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นต้องหมด หรือเรื่องสุขภาพหรือคนในครอบครัวนะคะเป็นได้หมดเลยแต่ถามว่าคุณปั๊มเงินมาได้ตลอดไหมเงินก็ยังมีพอหมุนเวียนอยู่ไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนอะไรแล้วพลังงานขึ้นคำว่าเงินมันเข้ามาจากคำว่า พยายามอดทนมากเท่าไหร่ตั้งใจทำงานมากเท่าไหร่เงินได้มามากเท่านั้นนะคะแต่ถ้าบางท่านอาจจะเงินเดือนค่อนข้าง fix คือได้เงินเดือนเป็นประจำอยู่แล้วก็คือมัน เท่าไหร่เท่านั้นอย่างเงี้ยไม่ว่างานมากงานน้อยแต่ก็อาจารย์บอกเสมอว่าท่องไว้นะคะว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำถือว่าโอเค นะคะ แต่แค่ว่าช่วงนี้มันเห็นได้ชัดว่าการเงินของคุณน่ะมันเหมือนกับว่าออกค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าใช้ไปตามอำเภอใจก็ได้ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยประกอบกัน ฉะนั้นจงใช้เงินอย่างมีสติละกัน แต่ถามว่าเข้ามาได้เรื่อยไหม มีเข้ามาได้เรื่อยไม่ถึงขั้นเดือดร้อนนะคะ มันเข้ามาจากคำว่าความพยายามของเรา ทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะยังโชคดีว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ฉะนั้นเห็นเงินเห็นค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยละกัน บางท่านอาจจะมีนารีอุปถัมภ์หรือว่าได้มรดกตกทอดมาจากคนที่เป็นผู้หญิงก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้าจะหมดเงินไประวังว่าหมดเงินไปกับ เรื่องที่เรียกว่า อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นบางท่านอาจจะหมดไปเรื่องความเชื่อเนาะต่างๆนะเอาเป็นว่า อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นและเตือนแต่ต้นก็คือดูดีๆละกันนะคะ ถ้าจะหมดไปกับเรื่องความเชื่อก็หมดไปกับเรื่องความเชื่อที่พอประมาณแล้วก็ดูแหล่งที่โอเคไว้ใจได้ประมาณเนี้ยนะคะถ้าเราจะรับบูชาหรืออะไรอะไรก็ว่ากันไปออกแนวบางคนบอกเหมือนมูเตลูอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยประมาณนี้นะแต่แค่ว่า ใช้เงินไปกับสิ่งที่เรามองว่ามันจำเป็นดีที่สุดนะคะคือจงมีสติในการใช้ตังก็พอนะ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ในเรื่องการทำงานบางคนทำในพวกสื่อออนไลน์เงินเข้ามาจากในสื่อออนไลน์ค่อนข้างเยอะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำรวยมากๆถ้าใครทำพวกแนวอาชีพแบบสื่อออนไลน์ต่างๆดีมากๆด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยนะคะแล้วก็พยายามเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตบ้างเพื่อต่อยอดในอนาคตบ้างก็ดีนะคะ สำหรับ คนโสดนะคะนี่เรื่องความรักแล้วนะคะช่วงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งผ่าน เหมือนงานเลี้ยงสังสรรค์หรือเข้าสังคมก็จะเจอแต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ ยังเป็นการเลือกกันอยู่หรือว่ามันเป็นคำว่ามามาหายหายอยู่หรือว่าเป็นความที่ยังไม่แน่ใจแน่ชัดในความรู้สึกตัวเองว่าจริงๆฉันอยากที่จะเดินหน้าต่อไปมีแฟนจริงๆไหมหรืออยากคุยกับใครสักคนนึงบางทีลึกๆแล้วไม่ตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่ามันห่วงความโสดหรือว่ารู้สึกว่าถ้ามีใครเข้ามามันจะต้องเปิด privacy ให้กับผู้อื่นนะคะมันเหมือนกับว่าชีวิตของเราเรารู้สึกว่าตอนนี้เราไป enjoy ในการทำอย่างอื่นอยู่หรือยังไม่มีเวลาหรือว่ายังห่วงความโสดเพราะว่าห่วงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้มีแฟนก็ต้องมีเวลาให้กับแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นความสับสนลังเลแต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาถ้าเราเปิดใจมีคนเข้ามาแต่ถ้าคุยเป็นเหมือนเป็นเพื่อนไปก่อนมันโอเคในฐานะ friend zone ก็โอเคอยู่หรือมันอาจจะแปลว่าเราเองมีคน ที่เราแอบชอบก็ได้หรือว่ามีคนมาแอบชอบเราก็เป็นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แต่ก็ยังคลุมเครืออยู่ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะบางท่านถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะถ้าต่างคนต่างชอบกันจริงๆมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นได้เป็นแฟนกันหากเป็นเช่นนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าคุยกันมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่คลิกตั้งแต่ต้นหรือว่าคุยกันมานานแล้วมันยังไม่มีคำว่าชัดเจนให้กับเรามันแปลว่าจะยังไม่ชัดเจนต่อไปมันเหมือนกับว่า เขาก็ มาหายหายหรือว่าไม่ได้ให้สถานะอะไรกับเรา แต่ถ้าคนที่แบบต่างคนต่างคุยกันเป็นจริงเป็นจัง แต่ยังไม่ได้เลื่อนสถานะมีโอกาสเลื่อนสถานะ แต่ถ้ารู้สึกว่าลังเลโลเลใจหรือว่าไม่ชัดเจนมากๆ ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณเองจะพิจารณาอีกรอบนึงว่าฉันจะไปต่อคนนี้ดีจริงๆไหมหรือว่าเดินหน้าต่อดี เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าคนที่แบบไม่โอเคจริงๆ หรือไม่ชัดเจนมากๆจริงๆอ่ะมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อและเจอคนใหม่ที่อาจจะเป็น choice ที่ดีสำหรับคุณมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างที่ต่างถิ่น หรือว่าเป็นคนไทยคนละจังหวัด หรือคนไทยต่างแดน หรือว่าชาวต่างชาติไปเลย หรือว่าเป็นกลุ่ม LGBTQ อาจจะมีโอกาสสมหวังมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ หรือว่า สถานะที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคนที่มันไม่ใช่หรือคบกันแล้วมันทะเลาะกันมีปัญหากันไม่ใช่กันจริงๆเราไม่ใช่สำหรับเขาเขาไม่ใช่สำหรับเรา มีโอกาสออกห่างจากกันหรือเลิกลากันนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยากพูดคำนี้นะ แต่ไพ่ก็ขึ้นคำเตือนว่าถ้ามันไม่ใช่จริงๆ ต่างคนต่างดูแล้วมันไปกันไม่ค่อยรอดนะคะ ความสัมพันธ์มีความล่อแร่เกิดขึ้น มันแปลว่าออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่นะคะ แล้วเริ่มต้น ใหม่ๆ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็เป็นได้ แต่ถ้าคุณทั้งสองคนคบกันแล้วมันไปกันต่อรอดนะคะ ดูดวงเป็นแค่แนวทางพอไม่ต้องดูแล้วเอาไปซีเรียสเพราะนี่ทำนายกว้างนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วเนาะอย่างที่แจ้งไป ฉะนั้นพลังงานขึ้นคำว่าถ้าสมมติคุณไปต่อได้อยู่แล้วไม่ต้องไปเชื่ออำนาจของไพ่ทั้งหมด เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวคุณกับเขากับแฟนของคุณน่ะว่าจะจับมือกันแน่นพอหรือเปล่า แต่แค่ว่าช่วงนี้ ระวังในเรื่องคำว่าหึงหวงหรือไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือมีอะไรที่มันคุยแล้วมันไม่เคลียร์ ถ้าคุณทั้งสองคนจับเข่าคุยกัน คุยกันให้เคลียร์ หรือว่าคุยกันให้รู้เรื่องอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ มันก็จะจบอย่าง happy ending นะคะ จบคือหมายถึงว่าคุณยังคบกันต่อนะคะแต่ถ้ามันเคลียร์กันไม่รู้เรื่องการสื่อสารผิดพลาดไม่เข้าใจกัน หรือว่าห่างกันไปหลายวันกว่าจะมานั่งคุยกันง้องอนกันเป็นแบบเป็นเด็กเลยอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่า ความสัมพันธ์จะทำให้สร้างบาดแผลซึ่งกันและกันมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นพิจารณาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วละกัน ถ้ายังรักกันอยู่ก็พยายามปรับตัวกันละกัน สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าโอเคไปได้ดี บางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกนะคะ บางท่านอาจจะรับน้องหมาน้องแมวมาก็ได้นะคะมีโอกาสสูงมากๆที่จะมีตัวน้อยๆนะคะ สำหรับ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง ระวังในเรื่องคำว่าไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ภูมิแพ้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงน้ำหนักขึ้นนะคะ เรื่องอาหารการกินระบบสายตา แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องปวดหัวปวดศีรษะนะคะ หรือว่าบางทีตาผ้ามัวนะคะ จ้องจอคอมแท็บเล็ตอะไรมากเกินไปอะไรเงี้ย ต้องระวังนิดหนึ่ง แล้วก็เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงพยายามที่จะออกกำลังกายทานอาหารที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ทานวิตามินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันจะช่วยได้เยอะนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะแปลว่าทำงานหนัก หรือมีอาการเครียด หรือว่าบางทีนอนหลับไม่เพียงพอ หรือนอนหลับไม่พอ หรือนอนผิดเวลา นาฬิกาชีวิตเปลี่ยนอย่างเงี้ยก็คือมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีระวังเรื่องแบบบางทีมีดบาดหรือว่า แผลเล็กๆน้อยๆฟกช้ำซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะหัวโนอะไรเงี้ยระวังนิดนึงแล้วกันนะคะช่วงนี้นะก็เดินเหินอะไรก็จงมีสติทุกย่างก้าวแล้วกันเนาะขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงเนาะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์หรือใครที่เอาไปว่าดีกับเรามากๆเป็นคนที่มีพระคุณมากๆอย่าลืมว่าเขาคือคนสำคัญในชีวิตของเราที่เราทำให้อาจจะทำให้เรามีทุกวันนี้เพราะเขาก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงยังได้เลยนะคะคือใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราฉะนั้นก็คือดีกับเขากลับแต่ถ้าเป็นคนที่มีพระคุณมากๆอยู่เหนือหัวของเราเนี่ยก็คือกตัญญูกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะเป็นการเลี้ยงดูการดูแลการให้กำลังใจการไม่ทำให้เขาทุกข์ใจนะคะนั่นคือความกตัญญูที่ดีที่สุดแล้วก็อาจารย์ก็เข้าใจแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากแต่อาจารย์ก็จะบอกเฉยๆว่าทุกคนค่ะกตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจคือทำและอาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ ขอให้ทำอะไรที่ไม่ผิดศีลธรรมเป็นแค่นั้นพอนะคะบางท่านอาจจะเป็นคนที่ดูแลพ่อแม่ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่ take care ดูแลบางท่านอาจจะแปลว่า คุณเองอาจจะทำให้พวกเขาสบายใจนะคะฉะนั้นทำเท่าที่เราไหวจริงๆค่ะนะคะอาจารย์ก็บอกได้ประมาณนี้สำหรับทำบุญนอกบ้านอาจารย์ขอดูนิดนึงว่าต้องทำกับอะไรบ้างจริงๆการทำบุญบอกเสมอทำได้ทุกรูปแบบที่เรียกว่าการทำความดีโดยที่เราไม่เดือดร้อน1บาทก็คือบุญถ้าเราจะทำด้วยใจสูงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นอะไรที่อาจจะเสริมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเป็นการกระตุ้นให้คุณแบบแบ่งปันบ้างเล็กๆน้อยๆเอาแบบไม่เดือดร้อนเราอะค่ะมันจะยิ่งดีเนาะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะ เน้นทำบุญนะคะคือพลังงานขึ้นคำว่าเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญตักบาตรได้ด้วยนะคะถวายเพลสังฆทานได้หรือว่า ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายการสร้างวัดสร้างห้องน้ำสร้างโรงเรียนสร้างสาธารณประโยชน์นะคะแล้วก็สร้างโรงพยาบาลยังได้เลยนะคะแล้วก็ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำว่าความเป็นความตายบริจาคโลงศพนะคะผ้าห่อศพนะคะเกี่ยวกับเรื่องทั้งเด็กและคนชราจะยิ่งดีนะคะคนที่เป็นเด็กยากไร้เด็กพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อน คนบ้านพักคนชราอะไรต่างๆก็ดีหรือว่าเนี่ยแหละกับอยู่กับครอบครัวดีที่สุดความกตัญญูต่อครอบครัวก็ดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนอกนั้น แล้วแต่เราจะทำเลยทำบุญไปเลยแล้วแต่เราจริงๆคืออะไรที่เรารู้สึกสบายใจนะคะแล้วก็ไม่ผิดศีลธรรมไม่เดือดร้อนตัวเราเองทำไปเถอะดีทั้งหมดนะคะทุกครั้งที่เราทำบุญเสร็จไม่ว่าเราจะไปทำเองโอนเงินเป็นจิตอาสาสวดมนต์นั่งสมาธิก็ตามแต่กรวดน้ำลงดินบ้างนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกในการกรวดน้ำก็เป็นการแผ่เมตตาจิตต่างๆนะคะการแผ่เมตตาบทกรวดน้ำหาได้ใน Google มีเยอะแยะมากมายนะคะถ้าท่านใดสะดวกก็ทำพวกการเจริญสติการจะแบบการภาวนาเจริญสติต่างๆไปลองไปดูของหลวงพ่อเทียนนะคะลองไปดูสำหรับ ใน YouTube Google อะค่ะ ลองไป search ดูนะคะ การเจริญสติต่างๆ จะช่วยได้เยอะทำให้เรามีสมาธิและดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าใครสะดวกในการสวดมนต์นะ จะยิ่งดีการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเองนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิบ้างนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกในการนั่งสมาธิหรือเจริญสติก็หาสิ่งอื่นที่รู้สึกว่าทำให้เกิดสมาธิแล้วเรามีความสุขได้ อย่างเช่น การวาดรูป การวาดเขียน การอ่านหนังสือนะคะ การ ฟังเพลงปรับสมาธินะคะ มันมีเยอะแยะใน YouTube ค่ะ ฟังเพลงปรับสมาธิคลื่นเสียง ฟังเพลงบทสวดมนต์ยังได้เลยนะคะ ทำยังไงให้เรารู้สึกว่าขัดเกลาจิตใจ ดึงพลังงานด้านลบแล้วก็ดึงดูดพลังงานด้านดีๆเข้ามาทำให้เรามีความสุขในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้องหมาน้องแมวบ้าง ละจากสื่อออนไลน์ social detox ต่างๆนะคะ อาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบางทีบางครั้งบางคนโฟกัสกับเรื่องสื่อออนไลน์จนลืมเรื่องความเป็นจริง ชีวิตความเป็นจริงของเราอยู่นะคะ ว่าเราทำอะไรอยู่นะคะ ฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่า อยู่แล้วมันมีความสุขอะค่ะ ก็คือทำตรงสิ่งนั้น อย่างเช่น บางท่านอาจจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ บางท่านอาจจะปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ทำไปเลย หรือหางานอดิเรกไปเรียนอะไรเสริมเพิ่มเติมก็เป็นได้นะคะ บางทีอาจจะต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าต่อยอดในเรื่องการเงินเรื่องอาชีพของคุณได้ด้วยนะคะ บางท่านไปเรียน ทำอาหารเครื่องปั้นดินเผา การระบายสีการวาดรูปมีเยอะแยะมากมาย ไปหาทำดูนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ดี หาทำแต่สิ่งที่ดีพอนะคะ <laughs> แล้วก็หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ พลังงานด้านดีๆจะได้เข้ามาหาตัวคุณ แล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพกายและใจแข็งแรงนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ มี 2 IG วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ